สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Katdy Channel นะคะ วันนี้นะคะพามาชมสวน อันขออนุญาต
สามสี่ปี
พูดเป็นภาษาอีสานคลิปนี้ อันนี้เป็นสวนอันมะพร้าวริมสระอยู่ภายในบริเวณฟาร์มฟาร์มไก่ไข่พ่อทองแดง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ไปสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มนะคะมะพร้าวดกมากเลยนะคะ
ข้าวดกมาก
มะพร้าวดกมากเลยนะคะปลูก
ปลูกสี่ปี
ปลูกสี่ปี
สี่ปีสี่เป็นหมาก
ปีที่สี่เป็นหมากบ่เป็นมะพร้าวน้ำหอมแม่นบ่
ข้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
ฟาร์มพ่อทองแดง
ฟาร์มพ่อทองแดงนี่ล่ะค่ะวาดรอบสามแม่นเบิดได้นี่
นอกตาแม่นหมดแล้ว
แม่นเบิดเลย ไปเบิ่งนะคะพาไปเบิ่งนะคะ
มามาเบิ่งมาเบิ่งเสียหมากมันกำลังมันว่าท่านให้น้ำมันปานใด
หดน้ำมันบ่คะ
กำลังสิเริ่มหด
อ๋ออ๋ออันอันนี้เฮ็ดร่อง
เฮ็ดเฮ็ดตะคองเฮ็ดตะคองอ้อม <laughs> เฮ็ดตะคองอ้อมเดี๋ยวน้ำใส่
อ๋อเฮ็ดคลอง จะเอาน้ำใส่
ทั้ง
อ๋อ
ต้นนี้ถ้าได้เต็ม
ทางนั้นปลูกก่อนบ่
อืมมา
เฮ็ดคลองน้ำ
ซุ่มนี่น้ำบ่พอก็เลยบ่หมากบ่ทันจับ
น้ำบ่ทันพอทางนี้มาก็เลยบ่ทันได้จับ
กำลังน้ำใส่
กำลังเฮ็ดคลองน้ำใส่อยู่นะคะ ฟังพุ่นกับแม่น
คือดีแต่มันต่างกิโลละ